สวัสดีปีใหม่ให้มีสุข หมดความทุกข์สุขทั่วหน้าอย่าหม่นหมอง คิดสิ่งใดได้สมหมายดังใจปอง ให้พี่น้องของเพื่อนสบายดี ทั้งอายุวรรณะสุขภละ ขอคุณพระคุ้มครองสง่าศรี เจริญงานงามน้ำใจทรัพย์มากมี ครอบครัวดีมีสุขทุกท่านเอ่ย ประพันธ์บทกลอนโดยเจี๊ยบคนภูธรนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องท่านที่เคารพทุกท่านครับ สถานีตำรวจภูธรเสิงสางอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอส่งความสุขความห่วงใยมาถึงทุกท่าน ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรามาร่วมด้วยช่วยกันครับ คาดเข็มขัดนิรภัย สวมหมวกกันน็อก เมาไม่ขับ ขับขี่ปลอดภัยครับ เรามาสร้างวินัยจราจรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเราเองนะครับ ถ้าท่านมีเหตุร้องเรียน มีเหตุร้องทุกข์ ให้แจ้งไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเสิงสางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ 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 เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ครับ ศูนย์ สี่ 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 เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า หรือ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นั่นเองครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ด้วยความห่วงใยอย่างจริงใจครับ จากสถานีตำรวจภูธรเสิงสางนะครับ โดยการนำของท่านพันตำรวจเอกดุสิตสมจินดานะครับ พร้อมตำรวจทุกนายครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขไม่เจ็บไม่จน รวยรวยรวยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เด้อ เอาเมาไหมครับเมาไหมครับแล้วเมาไหมครับ
เมาไหมครับเมาไหมครับเมาไหมครับ เดี๋ยวตำรวจจับ แกจำได้ไหม ที่สำคัญต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ที่สำคัญต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวี เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวี